ไม่กลัวมันหลง บินโกเวไปมันตื่นหรืออะไร เวลาครูสู้นกอยู่นะ โอ้ยมันหลบง่ายๆหรอกเลย นกโกโกโก้โกโก้มันก็รอด โอ้แพงเหรอสองตัว แมว นกมาตื่นแมววะ ตัวนี้มันกลัวมันหยุดวัน มันเดี๋ยวมันก็ขันเดี๋ยวมันกลัว
อืม
วันสองมาก็ขัน แถวบ้านในที่เจ้าของเรือ ครูเขาเรียกครูหนุนเนาะ
อืมมันมีอ่างไหมล่ะ
นะ ไอ้ที่โอ้นึกว่าเป็น10นะเนาะ เออก็ฟังอยู่นะเว้ย ตัวของตาเนี่ย
ครับมาชมลายนะครับตัวนี้ตัวที่หนึ่งนะครับ ผ้าคลุมสีดำนะครับตัวนี้1กุกนะครับมีหนุนอ่างไหมลุงมีหนุนอ่างเนาะ มีหนุนอ่างนะครับแล้วก็มีคูหนุนนะครับ เป็นนกกุกเดียวตัวนี้นก3 ปีกว่าๆนะครับเฉลยประมาณเท่าไหร่แล้วตัวเนี้ยลุง
3-4 ปี
3-4 ปีนกเป็นนกตีเป็นนกต่อเก่าเนาะเอาไปเคาะกันเอาเองเอาไปเคาะกันเอาเองนะครับ นกมันหยุดเล่นประมาณ 6-7 เดือนนะครับดูหางครับ แต่ลุงแกเทสแล้ว ว่าโอเคนะครับแต่ต้องไปไล่ให้ได้หมดวันสัก นั่นนะครับให้มันคืนนะครับ แต่นกมันเล่นแล้วครับจวดอยู่นะครับตัวนี้2กุกคูอ่าง 2-3 คำนะครับตัวนี้มีคารมไม่ลงตัวที่ว่า2กุกเนี่ยลุงก็หูไม่ค่อยได้ยินนะครับ <laughs> ลุงตัวนี้ นานๆมี3ห้อยใช่ไหม มีคารมไหมตัวเนี้ย
นี่อ่างมี
ไม่มันมีคารมไหมมีขัดมีหนุนไหม โอเค
หนุน
มีขัดมีหนุน มีขัดมีหนุนอยู่ ตัวนี้ก็มีขัดมีหนุนตัวนี้1กุกตัวนี้ นานๆนานๆจะ3ห้อยตัวนี้คึกจัดแล้วครับกระดิกปีกเตับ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 เลยใครสนใจนะครับ ตัวนี้ก็นก4 ปีเนาะ ตัวนี้3 ปีจะเข้า4 ปี เป็นนกภูเขาแท้
เลยหลายสิบแล้ว
มันเพิ่งถ่ายขนเต็มนะครับดูครับหางนี่ไม่มีหักแต่ไปเทสเมื่อวานก่อนทั้งคู่แล้วเนาะเป็นยังไง โอเคขึ้นแล้วก็เอาเลย นานไหมกลัวมันจะนั่นอะ
ก็ธรรมดา
ประมาณกี่นาที
หันหลังมามันก็
อ๋อวางเศร้าหันหลังมันก็จวดเลย แต่ตัวเนี้ย นกนะครับ ตัวนี้บ้านใครมีแมวห้ามเอาไปนะครับกลัวแมว <laughs> เห็นแมวไม่ได้เลย เห็นแมวแล้วดิ้นเลยครับโอ้โหแต่อันนี้ไม่กลัวนะครับ เป็นนกภูเขานะครับแกไปเอามามันไม่เคยเห็นผู้เห็นคนนะครับ แต่ก็จวดดีนะครับเอ้าท่านใดสนใจนะครับให้ชมลายก่อน ตื่นกล้องนะครับนกมันเป็นนกเจ้าของเดียวนะครับบางตัวได้ไปมันเปลี่ยน หน้าก็ต้องใช้เวลาหน่อยบางตัวนะครับดูลายครับเนียบเลยเอา ตัวนี้ตัวที่หนึ่งหนึ่งกุก มีขัดมีหนุนนะครับมีหนุนอ่างนะครับตัวนี้ มีคู่หนุน ดูครับมันกินดินครับนกขาดสารอาหารนะครับ แกก็เอาให้อยู่นะครับ แกเพิ่งมาปนนะครับ ตัวนี้นะครับขาสั้นๆนะครับตัวนี้นานๆจะมี3หลุดมาทีนึงแกว่างั้นแต่เป็น2กุกนะครับ หลักๆก็2กุก คูอ่างนะครับ ไม่มีเรียกกุกนะครับ ผมนั่งดูนานละตัวนี้มันกระดิกปีกตับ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 เลยนะครับนิ่งนะครับนกตัวนี้ โอเคนะครับท่านใดสนใจก็โทรสอบถามได้นะครับนก2ตัวนี้นะครับ นกอายุดีๆทั้งนั้นนะครับ มันมีแมวอยู่นะครับลุงแกดักแมวไว้ให้อยู่เห็นแมวไม่ได้เลย นี่นะครับตัวนี้1กุกตัวนี้2กุก นานๆมี3หลุดมานะครับเป็นนกสายภูเขานะครับเพิ่งถ่ายขนเต็มนะครับกำลังคึกเลยครับ หางฝ่อๆแกเอาไปลองมาแล้วนะครับเอาไปเทสให้แล้ว ตัวนี้นี่เอากรงแขวนปั๊บขันเลยตัวเนี้ย <laughs> จวดอยู่นะครับตัวนี้เอาไปปนอาหารดีๆอีกสักหน่อยนะครับผม ดูครับข้าวเปลือกนกกระจอกกินหมดแล้วนะครับ บ้านแกนกกระจอกเยอะเอ้าโอเคครับสำหรับวันนี้ผมก็จะปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้ท่านใดสนใจตัวไหนนะครับ1กุก2กุกโทรสอบถามได้เอาที่ชอบนะครับ ไม่ชอบห้ามเอาไปนะครับ เอาไป เคาะกันเอาเองนะครับ สำหรับวันนี้จะปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ